มาเบิ่งบรรยากาศในช่วงเดือน 9 สายฝนที่โปรยปรายลงมาแล้วก็มีน้ำไหลหลาก ไหลโฮมไหลท้อนท่วมยังไฮ่นา ไหลขึ้นมาสู่ท่งสู่ท่า เพราะว่าห้วยมันก็เต็มแล้ว มันก็เป็นลักษณะแบบนี้ล่ะ สำหรับในช่วงเดือน 9 ในช่วงหน้าฝนกันเด้อ ในช่วงหน้าฝนมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ล่ะ บู๊ย ปลาแหม บ่อนหลายหลาย โอ้ ปลาเข็งน้อย ปลาเข็งน้อยพี่น้อง นี่ล่ะคือเวลามีน้ำ เวลามีฝนมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ผู้ข้าก็หาเก็บปูไปนำพร้อม เอาบรรยากาศแบบนี้ล่ะเด้อ มาให้ได้รับชมรับเบิ่งกัน ตะเว็นเริ่มสูงขึ้นแล้ว น้ำมันก็ไหลลงมาทางนี้ล่ะ น้ำมันไหลมาทางนี้ พาแวะเบิ่งบรรยากาศกับน้ำหลาก แล้วก็เบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งนำพร้อม และนี่คือสะดุ้งปลาซิวเด้นี่ เดี๋ยวผู้ข้าพามาเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งปลาซิวบาดนี้นี่ บู๊ย ปาด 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 มาเบิ่ง มาเบิ่งบาดที่นี่ โอ้น่ะ เบิ่งดู มีแต่ปลาซิวเลยพุ้นน่ะ พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ แหม ปาดโธ่ เว้ย หน้านี่เป็นลักษณะนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย นี่น้ำมันไหลลงมานี่ นี่ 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 เฮ่ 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 อยู่นี่ นี่ก้นท่อ ปลากะแล่น นี่ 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 อยู่นำหมู่นี่ล่ะ น้ำไหลนี่ล่ะ เอายกถุงให้เบิ่งนำได้ไหมครับ นั่นแม่ แม่ โอ้ย พุ้นไป พุ้นไป ปาดโธ่ แต่ละบาทแม่พี่น้อง เบิ่งดู เบิ่งดูน่ะ มีเรือปลาซิวแม่ เว้ย อ่อนซ้อนเลย ได้เป็นหมก แต่ละบาทได้เป็นหมกเลย การยกปลาซิว พี่ถุง ถุง ถุง ถุงเว้ย ถุงเขียวๆ เพิ่นนี่ ใกล้สิพอเครื่องถุงแล้ว พุ้นล่ะ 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 ปาดเถอะ เอา อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนหลาย นี่ล่ะ เวลามีน้ำ เวลามีฝน มีปลา มีปูให้ได้กินซะแล้ว โอ้ เข้าเพิ่นน่ะ หม่องน้ำบ่ท่วมนี่นี่ ส่ำนี่ล่ะนี่ ก็คงอีกบ่โดนดอก ถ้าฝนบ่มาหว่างอาทิตย์หนึ่งนี่ก็น้ำก็จะหายไปแล้วล่ะ เข้าก็จะได้งามโตบาดทีนี้ ในช่วงเดือน 9 เป็นลักษณะแบบนี้ล่ะเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ บรรยากาศงามๆ นะ เบิ่งดูพี่น้อง มันเป็นตาอ่อนซ้อนเด้อแต่ละบาทเพิ่นแหม เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งปลาซิว มันเป็นตาอ่อนซ้อนอีหลีเด้พุ่นแหมเต้นโด่งโด่งเด้งเด้งใหม่ๆเนี่ย สดๆเนี่ยสำหรับผู้ที่ มักแนวอยู่แนวกินเนาะสำหรับผู้มักก้อยปลาซิว ก็คง เห็นแบบนี้คงสิน้ำลายย้อยพุ่นละวะผู้ข่าว่าโอ้บรรยากาศงามอีหลี พุ่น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 เถียงนาน้อยไหม กับต้นข้าวที่กำลังเขียว โอ้ความงามบรรยากาศในช่วงเดือน 9ในช่วง หน้านี้ งามอีหลีเหลียวลงทง น้ำกะไหลน้ำพร้อม ไปเบิ่งปลาซิวนี่แล้วเพิ่นยกปลาซิวพี่น้องเอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆ เต้นโด่งเดงโด่งเดงโด่งเดงอยู่เอออ่อนซ่อนอ่อนซ่อนอ่อนซ่อน สำหรับในช่วงหน้านี้แนวอยู่แนวกินบ่อึดว่าแต่ผู้ขยัน ว่าแต่ผู้บ่ค้าน เพิ่นมาหายกสะดุ้งก็พอได้กินแบบนี้ล่ะอันนี้เพิ่นหัวตะยกดอกพี่น้อง บ่ทันได้หลายบาทอยู่ก็ได้แบบนี้ล่ะในช่วงน้ำหลายๆแบบนี้เด้อ อันนี้ปลาเข็งน้อยเด้อพี่น้องนี่พี่ปลาเข็งน้อยนี่เพิ่นก็ได้บาทละซ้ำนี่ล่ะ พี่อยู่ในถุงเพิ่นพี่บาทที่นี่มาเบิ่งอยู่ในถุง พี่ในถุงพี่เดี๋ยวพ่อขาเอาไปเบิ่งโอ้โอ้โอ้นั่นไหมนั่นไหมเต้นยามยาบยามยามยาบอยู่โอ้หลายอยู่หลายอยู่พี่น้อง เอาเดี๋ยวสักครู่สักครู่ เดี๋ยวป่าเพิ่นสิเหี่ยลงหม่องเก่าเอ้าพอได้อยู่ พอได้อยู่ได้กินอ่ะให้เบิ่งสียาวในจักหน่อยมื้อนี้ กับบรรยากาศน้ำหลากเด้อ เบิ่งกันสียาวๆแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เดี๋ยวนำผ้า เบิ่งเพิ่นใส่ด่างเบิ่งเพิ่นเก็บปู นี่ละวิถีชีวิตการหาอยู่หากินในช่วงน้ำหลากในช่วงหน้าฝน พูนเพิ่นใส่ด่างเด้อเพิ่น เอารถอีหยังไปแช่น้ำอยู่บัดที่นี่ รถเพิ่นมันเมื่อย ก็เลยเอาไปแช่น้ำไว้เองได้บุญน่ะ พูนเพิ่นใส่ด่างอยู่พี่น้อง อยู่กลางน้ำอยู่พุ่นป๊อดน้ำแม่นบ่ซ่อนคักบ่ซ่อนแน่ หลายคักหลายคักเลย สมมาพาควร กับการที่มาเลาะ น้ำหลายหลายในช่วงมื้อนี้ อ่ะก็คงสิได้อำลาพาจากไปแล้วล่ะ ย่างถ่ายวิดีโอไปนำโอ้ยปลาแหมบ่อนหยาบหยาบอยู่มีแต่ปลาเด้พี่น้อง ส่วนมากจะเป็นปลาเข็งน้อย ปลาเข็งปลาเข็ง ปลาเข็งตัวเล็กๆตัวน้อยๆอ่ะมาลุ้นกัน ตอนช่วงท้ายเพิ่นสิหมานบ่โอ้บ่หมานดอก แต่ว่าก็พอได้อยู่ ได้อยู่ได้กิน อำลาพาจากไปในบรรยากาศในช่วงน้ำหลากกันเด้อ อ่อนซ้อนน้ำ จักไหลมาแต่ไสพี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแน่ อ้าว <laughs> งวดนี้บ่ได้หลายว่าซั่น เพิ่นบอกว่า แวะมาในช่วงท้ายๆ นะครับ มาเบิ่งปลาซิวนี่ละ กับคลิปนี้กันเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าว่ากันใหม่นะครับ เบิ่งดูถุงเพิ่นน่ะ มีแต่ปลาซิวเด้เนี่ย ลอยอยู่ในถุงนะครับ เอา ได้อยู่ มันเป็นบางบาท มันว่าเป็นบางหมู่ละปลาซิว อำลาพาจาก อำลาพาอวยไป พร้อมกับสายน้ำที่หลั่งไหลในช่วงเดือน 9 ของปีนี้ ผู้ข้าอำลาพาจาก อำลาพาอวยไป ความสุขความโชคดี จงเป็นของคุณผู้ชมสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปของผู้ข้า มื้อนี้บ๊ายบายไปแล้ว สวัสดีครับ